สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พ่อเพลินจะพามาทำส้มตำนะครับผม แบบภาคเหนือ อันนี้ภาคกลางเขาเรียกว่ามะละกอนะครับผม ภาคอีสานเขาเรียกว่าบักฮุงครับผม ภาคเหนือรู้จักไหมครับ ภาคเหนือเขาเรียกว่าอะไรครับ ภาคเหนือเขาพูดว่า บักเตดนะครับผม บักเตด บักเตดก็คือมะละกอหรือว่าบักหุ่งนะครับผม เครื่องปรุงก็จะมีครับ พริก อันนี้ใส่พริกแห้งนะครับผม ไม่ใส่พริกสด พริกแห้งสักสิบเม็ด กระเทียมครับ กระเทียมห้ากีบ ถั่วครับ ถั่วฝักยาว อันนี้จะเป็นมะเขือ มะเขือเปราะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศครับผม มะนาวซีกหนึ่งครับผม ซีกหนึ่ง ก็จะมีน้ำปลาครับผม น้ำปลา พ่อเพลินจะไม่ใส่น้ำปลาร้านะครับ แต่พ่อเพลินจะใส่อันนี้แทนนะครับ เดี๋ยวดูครับ น้ำปูครับผม น้ำปูเป็นของภาคเหนือนะครับ น้ำปูนี่มาจากไหน ท่านรู้ไหมครับผม ท่านผู้ชมรู้ไหมว่ามาจากไหน มาจากปูนานะครับผม ปูนาเนี่ยก็คือ ก็ไปหาเก็บตามทุ่งนานะครับ แล้วก็เอามาโขก โขกกับใบ ใบตะไคร้นะครับผม แล้วก็คั้นเอาแต่น้ำมันนะครับ คั้นเอาแต่น้ำ น้ำปูเนี่ยครับผม แล้วไปต้มเคี่ยวไฟครับ เคี่ยวไฟจนแห้งนะครับ จนมันแห้งแล้วก็จะเป็นน้ำปูแบบนี้นะครับผม เป็นของภาคเหนือครับผม ภาคอีสานหรือภาคกลางจะไม่มีนะครับผม เราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผม เราใส่พริกแห้งลงไปเลยครับ ใส่พริกแห้งลงไปเลย แล้วก็กระเทียมครับ โขลกเลยครับ โขลกให้เข้ากันเลยครับ โขลกไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ครับ เดี๋ยวพ่อเพลินจะพูดภาษาเหนือไปด้วยนะครับ ใส่ถั่วไปเลยครับ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยครับ ใส่ถั่วฝักยาวไปเลย ตำเลยครับ ตำเลยครับ มาต้องแตกเนื้อครับ ไม่ต้องให้มันละเอียดเยอะนะครับผม จะใส่เนี่ยไปแล้วครับ มะเขือครับ มะเขือเปราะ ตามด้วยมะเขือเทศครับ มะนาวครับ ใส่ไปเลยครับ น้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาลงไปเลยครับ ลืมไม่ได้ครับ ลืมมาได้นะครับผงนัวครับใส่ลงไปแล้วครับ พอได้ตีแล้วนะครับ ให้ใส่มะละกอลงไปนะครับใส่มะเตดนะครับ มะเตดหรือว่าบกฮุงนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตำเลยครับ ตำให้มันเข้ากันเลยก่อนนะครับ พอได้ตีแล้วนะครับ นำมาใส่นี่แหละครับ ใส่น้ำปูครับ อันนี้เราใส่น้ำปูครับ สูตรของเฮานะครับ สูตรของภาคเหนือนะครับใส่น้ำปู เดี๋ยวดูนะครับหน้าตามจะเป็นยังไงครับ ตำเลยครับตำเข้าไปแล้วครับ มันจะออกเป็นสีดำๆแล้วนะครับมาเตะนะครับ มะละกอนะครับผมดูนะครับจะออกเป็นสีดำๆแล้วครับ หอมครับหอมน้ำปูครับ น่าจะได้แล้วครับ น่าจะได้ตีแล้วครับ นี่ครับ ดูครับหน้าตาจะเป็นเนี่ยครับ หอมครับหอมน้ำปูครับ เดี๋ยวพ่อเพลินจะชิมให้ดูนะครับว่าอร่อยไหมครับ อืม อืม รสชาติอร่อยครับ เสร็จแล้วนะครับผมตักใส่ถาดเลยครับใส่จานเลยครับ กลิ่นหอมออกมาเลยครับกลิ่นหอมน้ำปูครับ น้ำลายไหลเลยครับ ทำให้น้ำลายไหลเลยครับผม นะครับ อืม เดี๋ยวเราไปจัดจานด้วยกันนะครับ เสร็จแล้วครับตำมะเตดใส่น้ำปูของพ่อเพลิน Channel เนี่ยครับหน้าตาจะเป็นที่ครับพอนะครับ ส้มตำใส่น้ำปู หรือว่าตำบักหุ่งใส่น้ำปูนะครับ ตำมะเตดใส่น้ำปู ล้ำขนาดครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ